วันที่ 23 สิงหาคม มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ 1. เวลา 23:25 น.การกล่าวสุนทรพจน์จากประธาน ECB ลาการ์ด 2. เวลา 23:25 น.การกล่าวสุนทรพจน์จากผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งชาติอังกฤษ เบรี่ นอกจากนี้ในตลอดทั้งวันยังมีการประชุมสัมมนาแจ็คสันโฮลต่อไปเป็นข่าวโฆษณา PUBG Penguin เจ้าเพนกวินตัวอ้วนสุด cute จากโปรเจกต์ NFT สุดปัง ตอนนี้กลายเป็นเหรียญมีมสาย Governance ที่ทั้งน่ารักและทรงพลัง พร้อมให้เทรดคู่เงินบาทได้แล้ววันนี้บน bitazza Thailand โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันที่ 23 สิงหาคม มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ 1. เวลา 23:25 น.การกล่าวสุนทรพจน์จากประธาน ECB ลาการ์ด 2